ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หลังจากที่ <clears throat> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หายไป ประมาณแบบ อุ้ยสิบกว่าวันแล้วเนาะ ก็พอดีแบบว่า หลายๆคนอาจจะงงว่า เอ้ยทำไมชีเน่ไม่ลงคลิปเลย หายไปไหนอะไรยังไงนะคะ ก็พอดีเกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็ขับมอไซค์ไปกับซอแอนะคะ แล้วก็พอดีหมาตัดหน้านะคะ ก็เลยแบบว่า หล่นข้างถนนนะทุกคน แล้วก็ตัวก็คือแบบ ถลายมากับปูนซีเมนต์อ่ะ ก็เลยทำให้แขนตรงช่วงนี้นะคะ ทุกคนมันแบบว่าร้าวนะคะ แล้วก็เป็นแผลที่แขนแล้วก็ที่ขานะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่แบบออกจากบ้านมาเขาเรียกว่าไงอ่ะ มาแบบว่าสระผมนะคะ ทุกคน สระผมกับน้องอ้นนะคะ แถวบ้าน แล้วก็มากับซอแอด้วย แต่ว่าซอแอบอกว่าแม่ชีเน่แบบว่าไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนู่นนี่นั่นวันนี้เนาะเราก็จะพาไปกินอะไรซอแอ ตามสั่งเจ๊เปมใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้ทุกคนจะกินกุ้งกินอะไรไม่ได้เดี๋ยวมาดูว่า วันนี้จะกินอะไรกันนะคะ ก็ อยู่โรงพยาบาลประมาณสามคืน แล้วก็ออกมาแล้วเนาะทุกคนตอนนี้ก็เป็นวันที่ เนี่ยสิบเอ็ดวันแล้วนะ
อืม
ที่ว่าเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ก็สิบเอ็ดวันแล้วก็คือแขนข้างนี้ก็ยังยกไม่ขึ้นนะคะ ทุกคนอาจจะมีภาพประกอบที่ดูเอ่อน่ากลัวนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะหน้าสดแขนหักค่ะ ไปกันเลยจ้า ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงร้านแล้วนะคะ อยู่กับชีเน่แล้วก็
ซอแอค่ะ
ซอแอจ้าอันนี้เป็นร้านประจำของซอแอเลย กินตั้งแต่แบบว่าคลอดออกมาเลยเนาะ
ใช่
คือทุกคนแต่ว่าวันนี้กินแบบเขาเรียกกินอะไรอ่ะ กินไก่กินไข่กินของแสลงไม่ได้นะคะ วันนี้ก็เลยแบบ เดี๋ยวจะกินอะไรเดี๋ยวไปดูกัน อุ้ยเจ๊เปมกำลังทำทุกคนดูเจ๊เปมก่อน อืมเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูอุ้ยไฟลุกไหมนี่ ฮะ ไม่ลุกเหรออ้าว ลงไปแล้วนะคะคะน้าหมูกรอบ เขาบอกว่าลงต้องอยู่ในกระทะไม่เกินสิบห้าวินาทีนะคะ ผักสลบอืมเติมนะอุ้ยหอมจังเลยซอ หอมอุ้ยหอมจังเลยอ่ะ
ราคาเท่าไหร่คะอันนี้นะเฟรม
สามสิบห้าบาท ทุกคนดูหมูกรอบสิ
หาที่ไหนได้
ทำไวมาก อืม ว่าทำไมซอแอติดใจจริงๆ
อร่อยให้เยอะค่ะ
สามสิบห้าบาทค่ะทุกคน ก่อนที่จะไปดูเมนูต่อไปนะคะ ทุกคนอย่าลืมเข้ามาชมคลิปแล้วต้องทำยังไงกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ชีเน่ด้วยนะคะ เพราะว่านี่ขนาดแบบว่าแขนหักทุกคนก็จะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเลย เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าอุ๊ยคิดถึงหายไปไหนนะคะ ก็เกิดอุบัติเหตุนะคะ มอเตอร์ไซค์ล้มนะคะ เดี๋ยวมาดูเจ๊เปมทำเมนูต่อไป แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าชีเน่แล้วก็ซอแอจะสั่งอะไรทานกันนะคะ วันนี้ อืม อันนี้อะไรเอ่ย มาม่าผัด โอ้ <coughs> โอ้ยทุกคนค่ะ วิซอสอันนี้น่ากิน มาม่าผัดอันเนี้ยหมูบดกุ้งแล้วก็ปลาหมึกนะคะ อืม ซอสหอยค่ะ
เออน่ากินอยู่
เออ น่ากิน น่ากิน เนี่ย ผงนัวนิดหน่อย น้ำตาลนิดๆนะคะ จากนั้นก็เติมเป็น ซีอิ๊วเหรอ ซีอิ๊วนะคะ สูตรแดจังกึมนะคะ จากพระราชวังวังด็อกคุงค่ะ จริงๆแล้วเจ๊เปรมก็อยู่ในหนังเรื่องนั้นด้วยนะ เป็น เอ่อเขาเรียกเลยนะ นักแสดงรับเชิญจากประเทศไทยนะคะ เออ น่ากินเนาะ จากนั้นใส่ใบอะไรคะ
เป็นแบบเหมือนกะเพรา
กะเพราเหรอ
เป็นเหมือนผัดขี้เมาอะแน่เออขี้เมาทะเลอย่างเงี้ย
อืม อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
มาม่าผัดขี้เมาทะเล เออใช่
อุ้ยหอมเนาะ ปังมากทุกคน ใส่จานค่ะ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะนี่
สามห้า
สามสิบห้าบาทจ้า มาม่ากี่ห่อไปนี่
สอง
มาม่าสองห่อนะคะ แบบจุกๆจ้า ทุกคนดู ของซอแอนะคะ ผัดพริกอ่อนนะคะ มีอะไรบ้างนี่ หมู อืม หมูลงไปแล้วนะคะ ด้านนี้มี ปลาหมึก แล้วก็มีกุ้งเนาะ อืม หมู หมึก กุ้ง
จ้ะรอหมูนะ เนื้อนะ
ลูกค้านางมาไม่ได้หยุดเลยอ่ะทุกคน
รอแป๊บนึงนะ
แต่นางก็ทำคนเดียวนะคะ ใส่ลงไปแล้ว ใส่หมูก่อนเพราะหมูมันสุกยากสุดใช่ไหมเจ๊
จ้ะ
อืม เจ๊เปรมยิ้มยากนะคะ อันนี้พริกอ่อน ไม่ใส่พริกอ่อนน้อยจัง นางชอบกินนะ
ไม่หนูไม่หนูไม่ชอบ
ไม่ใช่นางบอกนิดเดียว
เนาะซอแอบบอกนิดเดียวใช่ไหม
ใช่
นางไม่ชอบกินผัก
ตาเนาะ
จ้า
ของซอแอไม่เอาน้ำตาลนะคะ ใส่ซอสแล้ว หอยนางรมลงไป นี่ อ่า ผงนัวค่ะ จริงๆอ่ะ ซอแอชอบกินอันนี้มากเลยนะ
ผมยอเหรอ
เต้าเจี้ยว
เอาปะ
พูดเล่น เดี๋ยวนางวีน อืม
เออ
น่ากินมาก อันนี้กี่บาท หกสิบ
ไม่รู้สี่สิบห้า
สี่สิบห้าบาทค่ะ ทุกคนค่ะ ของซอแอค่ะ สี่สิบห้าบาทค่ะ หมู หมึก กุ้ง โอ้โห น่ากินมากทุกคน เรียบร้อยค่ะ เอาแบบเผ็ดแบบปานกลางนะคะ ลงไปแล้วค่ะ พริก อืม มีการเตาะนิดนึงนะคะ ช่วยนางคนก่อน นางไปเอาหมู
เอาเยอะๆเยอะเท่าไหร่
อ่า <coughs> ใส่ไปเลย หมูบดลงไปแล้วนะคะ หมูชิ้นค่ะ แล้วก็จะตามด้วยหมูกรอบนะคะ แต่ว่าหมูกรอบมันสุกแล้วเนาะ ก็จะใส่ทีหลังสุดเนาะ น้ำมันหอย
ออกหวานนิด
น้ำตาล ผงนัว ซีอิ๊ว อืม น้ำขลุกขลิกนะคะ แล้วก็ อุ้ย ซีอิ๊วดำ แรงมาก หมูกรอบค่ะ น้ำซุปนะคะ ขลุกขลิกขลุกขลิก กะเพรา ว้าว ตายแล้วลืมบอกเจ๊เปรมว่าเอาไข่ด้วย ว้าว โหทุกคนเยอะมาก อืม สั่งไง สั่งไง
ไข่ไหม
เอาไข่ด้วย นี่เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูที่โต๊ะอีกทีนึงนะคะ เราจะเป็นทอดไข่ค่ะ มาค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ นี่ กะเพรานะคะ หมูบด หมูกรอบนะคะ แล้วก็หมูชิ้นนะคะ ปังมากทุกคนนางให้เยอะมาก ราคา สี่สิบบาท งง สี่สิบบาทซอแอเยอะมาก แล้วก็มีน้ำซุปนะคะ นี่ แล้วก็ของซอแอเป็นอะไรนะ
เป็น ผัดพริกอ่อนนะคะ รวมนะคะ หมูหมกกุ้งนะคะ
อืม
แล้วก็ มีไข่ดาว อันนี้ก็ อันนี้สี่สิบห้าคือพิเศษ อันนี้ก็เป็นห้าสิบ
โอ้
เยอะมากทุกคน
มา เดี๋ยวจะกินกันแล้วนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวลองชิม แต่ว่าอร่อยอยู่แล้วแหละเนาะ ทุกคนแบบว่า แน่นมากเลยอ่ะ แขนก็ยกไม่ค่อยได้นะทุกคน เดี๋ยวลองดูก่อน อืม หอม รสชาติ เผ็ด เผ็ดเค็มหวาน ไม่มีเปรี้ยวนะทุกคน เป็น เป็นผัดกะเพราเนาะ มีหมูกรอบ ยกแขนไม่ค่อยขึ้นมาแก อืม ดี มีหมูชิ้นด้วย หมูชิ้นนะคะ ยกแขนไม่ค่อยขึ้นทุกคน อืม อร่อย เติมน้ำปลาพริกนิดนึง แล้วก็ได้ข่าวว่า ซอแอสั่งอะไรเพิ่มนะเมื่อกี้
อ่าราดหน้าหมี่กรอบครับ
หล่อนกินหมดแล้วสองจานอ่ะ เอาดีๆ
อยากไงแต่ว่าหมดหรือไม่หมดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อร่อย แล้วก็ มีน้ำซุปด้วยนะคะทุกคน ร้านบ้านนอกแบบต่างจังหวัดต่างจังหวัดอ่ะ เขาก็จะแบบว่า เพื่อใส่ใจเนาะ แล้วก็เขาจะจำได้ว่า อย่างซอแอเนี่ยจะไม่ใส่น้ำตาล จะไม่กินหวาน อย่างชีเน่เนี่ยก็หวานนำนิดนึงนางก็จะจำได้ เฮ้ยน้ำซุปดี อืม น้ำซุป อืม ดูดิ เข้มข้นมาก ฉ่ำ อุ้ยเจ็บแขน อร่อยอ่ะ นี่แบบ บ้านหลายๆคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็จะมีแบบว่าร้านอาหารตามสั่งแบบนี้เนาะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยว มีอาหารตามสั่งนู่นนี่นั่น แล้วก็จะขายในแบบว่า เขาเรียกว่าขายไม่แพงเนาะซอแอเนาะ แล้วก็ใส่ใจลูกค้าทุกคน เจ๊เปมเนี่ย นางทำคนเดียวเนาะ วัตถุดิบก็เตรียมคนเดียวหั่นแล้วก็ทำตรงนั้นเลยเนาะ แล้วก็ลูกค้าก็อาจจะแบบว่าอาจจะนั่งรอนิดนึงนะคะ ก็เห็นใจนางด้วย อืม ยั่วมาก สามหมูมาทุกคนสามหมู อืม หมูบด หมูกรอบ หมูชิ้นนะคะ แบบยั่วแบบเกินเหตุจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ยกไม่ขึ้น มือ มือยกไม่ขึ้น อืม แซ่บขนาดจ้า อืม แซ่บโพดๆเดี๋ยวมาดูซอแอกินกันบ้างจ้า เอาเลยลูกจ้วงแบบเกินเหตุเลยค่ะ เพื่อ เอฟ ซี
หมึกนะครับทุกคน
หูยหมึก หูยจับหมึกด้วยปังมาก หลายคนจะสังเกตว่าทำไมหน้าชีเน่กับหน้าซอแอนขาวเนียนจังเลย บอกเลยปรับระดับแปดเลยนะคะ ไป เริ่ม อืมเลยได้ข่าวว่าซอแอสั่งอีกหนึ่งเมนูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันจ้า ว้ายมาแล้ว วางสิลูก
โอ้ย
ราดหน้าค่ะ น่ากินมาก ราดหน้าอะไรนี่รวมเหรอ
รวมค่ะไม่ใส่ผัก
อืมทุกคนดูราดหน้ารวมสิ
สอยไม่กินผักเนาะ
ซอแอนางไม่กินผักนะ ราดหน้าน่ากินมาก อืม ดิฉันคือกินไม่หมดนะคะ ทุกคนเพราะเยอะมาก แต่ว่าซอแอสองจานคือหมดเกลี้ยงเลย ไม่ใช่ปาฏิหาริย์นะคะ อันนี้คือเรื่องปกติของนาง ค่ะ ทุกคนวันนี้ก็มาให้หายคิดถึงแล้วนะคะ กับคลิปสั้นๆเนาะก็มาเรียกอะไรอะมากินข้าวกับซอแอนะคะ ร้านอาหารตามสั่งแบบบ้านๆนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะหายคิดถึงเนาะเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมาประมาณครึ่งเดือนแล้วนะคะ และถ้าสมมติว่าแขนเริ่มดีแล้วอะไรแล้วนะคะ ก็จะตระเวนถ่ายคลิป อัปเดตให้ทุกคนได้ดูดูกันเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็บ่นคิดถึงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ชีเน่ด้วยนะคะ แล้วก็ซอแอด้วยนะคะ ลีลีนูลีลีนูลีลีนูลีนูลีนูรีไม่ใช่ใช่ไหม
เอาไม่ใช่ครับไม่ใช่